ครับกลับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับแฟนคลับแฟนช่อง มื้อนี้ แอดเองนำภาพพี่น้อง FC ทุกท่านไปจับตัวเลขและแนวทางเสี่ยถมดินครับเพิ่งมาฮอด เสี่ยถมดินเดินทางมาจากไอ้บ้านผือ เพิ่งมาถึงครับพี่น้อง FC ทุกท่านแล้วก็ว่ามาแวะบอกบ้าน มาแวะ อยู่บ้านเมื่อกี้นี่ ว่า ได้ช็อตเด็ด ได้ช็อตเด็ดได้ตัวเลขเด็ดๆมาฝากพี่น้อง FC ประสันแล้วว่า ตัวเลขและแนวทางของเสี่ยถมดิน แอดเองก็บ่ทันได้ฟังเพิ่นครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็เลยบอกว่าไปหาอยู่หน้าเด้อระว่าสินะพี่น้อง ไปหาอยู่หน้าเด้อ มีแนวทางดีๆสิบอกพี่น้อง FC โตเดียวโคโลแล้ววะ บ่หลายโตเด้อพี่น้อง แอดเองกับ <coughs> บ่ได้ฟัง บ่ได้ถามเพิ่นว่าตัวใดนะนะเมื่อกี้นี่ เลยสินำเพิ่นไปอยู่บ้านสวนเพิ่นครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง เดี๋ยวเราจะไป ฮอดหม่องฮอดบอน ก็สิได้รู้กันครับ พี่น้องแฟนคลับว่าตัวเลขและแนวทาง ของเสี่ยถมดิน ที่ว่าเด็ด คือตัวใดครับพี่น้อง เดี๋ยวก็รู้กันครับพี่น้อง FC ไปฮอดหม่องฮอดบอนก่อนเนาะ ท่านใดเข้ามาแล้วพี่น้อง ขอกำลังใจให้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามโอ้หลุมพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แหล่ผ้ารวยนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวฮอดหมองฮอดบอน สิได้เว้าได้จากับเสี่ยถมดินครับพี่น้องไอ้ที่ว่าเด็ดๆมันสิเป็นตัวใดเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันครับพี่น้อง FC ครับ หลุมหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปฮอดหมองฮอดบอนจังสิได้พาพี่น้อง FC เว้าจากับเสี่ยถมดินครับ นำแหล่พารวยมาครับพี่น้องครับไป ไปหาเสี่ยถมดินพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ การทงพี่น้องมาฮอดหมองฮอดบอนครับพี่น้องสวัสดีเสี่ยถมดินครับพี่น้อง FC ครับพูนเขาเพิ่นมาแย่งมือเข่าเพิ่นพี่น้อง มีแต่กอใหญ่ๆพี่น้องมือเข่าเพิ่นพูนแอดสิพาเบิ่ง
กอหนึ่งกายสิบลำมื้อนี้นี่
พูนนะพี่น้อง มีแต่กอใหญ่ๆ
ตายไปพี่น้องเราเห็นน้ำ FC เห็นซุ่มนั้นน้ำแน่
ปูทูพี่น้องเบิ่งหญ้าบ่มีพอต้น
ลกอย่างเดียวบ่ได้ใส่สารเคมีเด้
ใส่ ใส่ลูกน้องลก ลูกน้องบ่ได้อยู่ซื่อหรอกพี่น้องอีนี่ ใส่ลูกน้องลกครับพี่น้องนี่เขางามงามเขาเพิ่นพี่น้องมันแต่ละกว่าแต่ละกว่า จอนซ่อนนี่พี่น้อง
อะไร
ผู้ลางคนหาอยู่ทางไกลเนาะโอ้ยขึ้นฮอดบ้านเด้ขึ้นฮอดไร่นาเด้พอดีว่า แอดถ่ายให้เบิ่งพี่น้องคน นี่แต่กองงามๆเขาเพิ่น เพิ่นสุดลูกหูลูกตาเพิ่นอยู่บ้านสวนครับพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านสวน แอดนำออกมามาถามตัวเลขแนวทางเพิ่น ว่าได้ช็อตดีพี่น้องช็อตเด็ด แอดสิเอาน้ำเพิ่นหยุมน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันฮู้ว่าตัวใด
ตัวเดียว
ปันจังไดปันจังไดเฮีย
ตัวเดียวคอละหกสอง
อาจ๊ะ
บอกเลยครับ
เด็ดเป็นเด็ด
เด็ดแล้ว
โอ้โค้งมือสุดท้ายพร้อมใกล้มือพร้อมเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่
วันวะฟันเมื่อคืนนี่บ่เฮีย
ครับ หนึ่งหกสอง
สามตัวเลย
ครับ
ปะโธ่
หรือหกหกสองนี่แหละอยู่นี่แหละ
บ่เกินนี่แหละ
ครับบ่เกินนี้
ได้ที่แน่ๆล่ะหกสองมาแน่นอนล่ะ
ครับหกสองแล้วครับสองตัวเลย
อืม เฮียไปได้มาจากไหน
ผมฝันอยู่บ้านผือเมื่อคืนนี่
โอ้เฮียก็มาฮอดเฮียมามาฮอดบางเที่ยงนี่
เมื่อคืนนี่ผมไปนอนบ้านบ้านผือ
อ
ไปรับแม่บ้านไปนอนอยู่บ้าน
ืม นอนอยู่พุ่นก็เลยฝันอยู่พุ่น
ครับ โดนแล้วเด้บ่ฝันบ่ค่อยแม่น
บ่บ่ค่อยละบ่บ่ค่อยเข้าแนวนี้
อัน เลขเขาก็อัน <laughs> แปดสามก็ได้
แต่ว่างวดนี้ผัด ฝันดี
ครับงวดนี้ฝันดีแล้วครับ
อืม
เอฟ ซี ก็ใส่
หนึ่งหกสองพี่น้อง
ใส่
จักรยานเหรอ
จักรยานในการรับชมเหรอ
ตัดเลนแล้วเนาะ
ครับตาเล่นเนาะ
อืม
แต่หกสองผม ผมว่าแม่นแล้วล่ะ แล้วมันสิแม่นอยู่บ่อันสี่สองคือเก่าเนี่ย
เป็นไปได้เด้ฮะ
มันมัน มันเห็นไอ้สองสี่พร้อมเด้สี่สองนะ
เห็นเห็นเห็นสี่สองครับ
ครับ
เป็นไปได้เด้ฮะ
ครับแต่หกสองนี่เห็นชัดเลยล่ะ
เห็นสองหกสองนี่ชัดเลย
ครับ
ว่าแสดงว่าเพิ่นได้แนวเด็ดๆมาเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปได้โดยวิธีใด
ครับนอนฝันนี่แหละครับ
อืมเสียเพิ่นฝันเนาะพี่น้อง
ครับ
ฝันอยู่พุ่น
ฝันอยู่บ้านผือไปนอน อ่าก็ พิจารณาเอาเด้อครับ
หาไปหลายบ่เฮีย
ได้ครับ
หาไปหลายแล้วบ่ครับ
บ่หลายก็ลอตเตอรี่ก็ผมผ่อนลงหมดแล้ว
อืม
บ่ฮอดร้อยใบ
บ่ฮอดร้อยใบพี่น้องฟังฟังพี่น้องบ่ฮอดเป็นร้อยใบแล้ว
ครับ บ่ฮอดร้อยใบแล้วเศรษฐกิจแย่เดี๋ยวนี้
ครับ
คันบ่ถูกหลายๆงวดเขาก็ลองมันซะแล้วเจ้า <laughs> บ่มีหอกต่อสู้เด้
โอ้ยหอต่อสู้ได้ติ
ครับ
ตัวเดียวโคโลพี่น้องเอ้ยหกหนึ่งหกสอง กับสี่สองเพิ่น
อันหนึ่งหกสองน่ะ อันผมจับเลขที่บ้านใส่ดอกเพราะว่าบ้านเลขที่มันสองหนึ่งหก
เออ สองหนึ่งหกแม่นบ่
อืม
แต่ว่าเลขอีหลีมันหกสอง
เออผมเห็นหกสองผมฝันอยู่บ้านเลขเลขเลขที่สองหนึ่งหกเนาะ
อืม อืม
ครับ
หกสองกับสี่สองพี่น้อง
ครับ นั่นแหละตัวเก่า
เพิ่นว่าหกสี่สองนี่บ่ชัดบ่เฮีย
ชัดอยู่แต่ว่ามันจะมาบ่ตัวเก่าแต่ว่าผมฝันเห็นอยู่เห็นมันอยู่
แต่ว่าเป็นไปได้คือเก่าเด้เฮีย
มันมาพร้อม
งวดว่าหันยังว่าสี่หนึ่งออกสี่หนึ่งไปแล้วสี่สองสิบ่มายังกลับมาคือเก่าเด้ งวดนี้มันก็กลับมาได้เด้เฮียเป็นไปได้เบิดเด้เนาะ
ครับ
ก็ให้เพิ่นใช้วิจารณญาณในการ ฟังเอาพิจารณาใน
การฟังเออ
เพราะว่า เอฟ ซี ตัดสินใจเด้ขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี เด้เนาะ
ครับขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี
แม่นครับทั้ง
แล้วก็ เบิ้งตามมันอาจารย์แหล่ผ้ารวยเลยครับ
ครับ
ไอ้ อันโทรถามก็ ว่าต้องโทรมาดอกกับตัวเดียวคือเขาละ
ตัวเดียวกันนี่เอา
เออตัวเดียวกับหกสองคือเขาครับ
อ๋อ หลายส่วนหลายคนเพิ่นจะโทรหากับตัวเดียวคือเก่าล่ะครับพี่น้องกับเบิ่งทั้งช่องแล้วก็แล้วเพิ่นว่า
ครับตัวเดียวหกสอง เพราะตอนที่แล้วผมให้แปดเจ็ดเป็นปะ
แม่นครับ
แปดแปดเจ็ดนี่ ผมคิดซื่อๆได้คิดว่ามัน มันมีแปดเจ็ดแน่นอนล่ะ
เออ
ตอนนั้นน่ะตอนที่ผมให้ที่แรกนะ
ครับ
ท่านติดตามจันแลตลอดก็ทีได้รู้อยู่แล้วเนาะ
เฮามาต่องวดกันน่ะเนาะ
อืม
ครับ แต่ว่าที่เด็ดที่ที่เด็ดๆเลยก็ตอนนี้ก็คือมาแห้งๆเลยก็เจ็ดเอ่อหกสองพี่น้อง
ครับหกสอง ตัวเดียวโคโลเลยผม
ตัวเดียวโคโลเลยเหรอวะอันนี้ต่องวดพี่น้อง
ครับ เอา เอาซ้ำนั่นแหละเนาะ
เอาขอบคุณขอบคุณเสี่ยเสี่ยถมดินครับพี่น้องสวัสดีคร
จันแหละ ครับเอาเอฟซีโชคดีมาทุกคนครับผมคัรับครับอ่า
บสวัสดีครับสวัสดีครับครับนี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นตัวเลขและแนวทางของเสี่ยถมดินพี่น้องเพิ่นคือส่งเป็นตาดีใจเป็นตามีมีโชคมีชัยอยู่หรอกครับงวดนี้หน้าตาสดใส มาฮอดก็ แวะบ้านแอดก่อนเมื่อกี้นี่ แวะบ้านแอดก็ นำไปนำไปเสียอันนั้นนำไปพุ่นเด้อนำไปอันบ้านบ้านบ้านทงเด้อละว่าสินะพี่น้อง มีช็อตเด็ดให้ฝากต้อนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าจังซี่นะ ได้แนวทางมาบ่เมีย ผมเลยถามนั่นนี่พี่น้องแม่นเพิ่นว่าโตเดียวโคโลเลยว่าซั่นละว่า แอดเองเลยนำลงมาพี่น้องหกสอง สี่สองแต่ว่าแปดเจ็ดนี่เป็นเลขต่องวดของเพิ่นดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านใดที่มักแปดเจ็ดกลับไปพิจารณา ทุกตัวเลขทุกแนวทางของเสี่ยถมดินครับพี่น้อง <coughs> หนึ่งหกสองเพิ่นฝันอยู่บ้านเลขที่นี่ครับพี่น้องบ้านเลขที่หนึ่งหกสองเพิ่นฝันอยู่นี่ เนื่องจากเพิ่นไปนอนอยู่ที่บ้านผือ แต่ว่าที่ชัดๆเลยชัดที่สุดก็คือหกสองเพิ่นว่า แต่ว่าสี่สองนี่ก็ชัดแต่ว่าเพิ่นบ่แน่ใจว่าสิกลับมาได้บ่นะเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิพี่น้อง พี่น้องก็พิจารณาเอาแต่ว่าตัวเดียวเด็ดๆเลยก็คือหกสอง เพิ่นว่า ครับไปพิจารณาครับพี่น้องทุกตัวเลขทุกแนวทางของเสี่ยถมดินเดี๋ยวผมเขียนให้ก่อนนะพี่น้องได้อครับเดี๋ยวเด้อ นี่ครับพี่น้อง ของเสี่ยถมดิน งวดวันที่หนึ่งกันยา สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมย่านผมลงเดือนแต่เนี่ย วันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางของเสี่ยถมดินครับ เมื่อกี้แวะบ้านก็โอ้ส่งหน้าตาสดใสส่งเป็นตาดีใจครับ จันแหละนำไปบ้านเลยเด้อนำไปบ้านเลยเด้อเพิ่นว่า มีอย่างนอกว่าซั่นผมว่า บ่ได้แท้มันเพิ่นสิให้แนวทาง ให้มาแล้วครับพี่น้องหกสองสี่สองแปดเจ็ดเป็นตองหมดครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกลับไปพิจารณาทุกตัวเลขทุกแนวทางของเสี่ยถมดินครับพี่น้องเปิดเบิดแล้วครับมื้อนี้ถูก เพิ่นว่าบ่ต้องโทรหาเพิ่นดอกเพิ่นว่า โทรหากับหกสองคือเก่าล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะพี่น้อง ก็โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆสุขุสุขคนครับกับตัวเลขและแนวทางของเสี่ยถมดินงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า บุญใด พรได้อันประเสริฐพรได้อันเลิศล้ำพรได้อันดีเลิศจงประสบแก่ FC ของผู้ขาทุกทุกท่าน พี่น้องปองไปสุขุสุขคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาลงไปสักก่อนสวัสดีงามครับบรรยากาศพี่น้องเอ้ยพุ่น ตรงไหนตรงหน้า ศาลเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดดีครับพี่น้องเนื่องจากเพิ่นบ่ทันพร้อม บ่ทันพร้อม ก็ ยัง บ่ทันได้เฮ็ดดีปานใดก็ให้ปู่เพิ่นอยู่ซะก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สิลาลงไว้ส่ำนี้สวัสดีงามครับ